สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะแนะนำเกี่ยวกับ คนที่เป็น เจ้าหนี้และลูกหนี้ ในคราวเดียวกันนะครับ สั้นๆ คุณอาจจะไม่ได้กู้ยืมเงินกันคุณอาจจะไม่ได้ปล่อยกู้ แต่คุณเอาไปเป็นเรื่องเล่าได้นะครับ จากผมนี่แหละหรือคุณอาจจะเอาไปเป็นความรู้ได้ เรื่องของเรื่องก็มีว่าทุกวันนี้นะครับ ด้วยสาเหตุ เทคโนโลยีเนี่ยมันง่ายต่อการติดต่อหากันนะครับ หลายๆคนนะครับใช้ ไลน์ หลายๆคนใช้เมสเสจ ติดต่อไปหาเพื่อน นะครับเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือในเรื่องของการยืมเงินนะครับบางคนยืมเป็นหลายหมื่นบางคนยืมกันเป็นหลายแสน นะครับเช่น ส่งข้อความทางไลน์ไปหานะครับทักทายไปหาเพื่อนบอกเพื่อน ฉันขอยืมเงินแกสักสองแสนสินะมีความจำเป็นต้องใช้นะแล้วฉันจะใช้ให้ฉันจะใช้คืนให้ อย่างนี้ ส่งไลน์ไปหาเพื่อนนะครับด้วยความเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะเพื่อนก็ดีใจดีนะใจดีนะ มีตังใจดีก็โอนให้เพื่อนสองแสนเคแบงค์ไปเลยตุ้มนะครับเธอก็เอาบัญชีมาสิจะโอนให้อย่างนี้เป็นต้นก็โอนไปให้เพื่อนสองแสนตามที่เพื่อนร้องขอ นะครับหลังจากนั้น โลกพอดีก็เกิดขึ้นกับเพื่อนคนที่ยืมนี่คบกันมาเป็นสิบปีก็ถูกย่ำยีด้วยแค่ไม่กี่วันนั่นแหละนะครับ โลกพอดีเกิด ทวงก่อนแล้วอะไรก่อนแล้วนะก็เอามาเป็นกลัดกุ้มสิว่าเอ๊ะ อย่างนี้ฉันจะได้เงินคืนไหมนะฉันจะได้เงินคืนไหมนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้กู้ถ้าคุณเป็นผู้กู้นะ คุณบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีสัญญากู้ยืมนี่นะสองแสน ฉันก็ไม่ต้องใช้แสดงว่าอันดับแรกเลยเพื่อนหายกันนะฮะชั่วชีวิตนี้โอ้โคตรทำดีต่อกันมาเลยช่วยเหลือกันเลย กลายเป็นว่าถูกซื้อทิ้งด้วยสองแสนครับ ถูกไหมใครจะคบกันเป็นเพื่อนต่อล่ะถูกไหมเออเงินสองแสนก็ไม่ได้คืน แถมยังบอกว่าไม่มีสัญญานี่นะ กฎหมายเขียนไว้ไม่ใช่หรือนะว่าต้องมีสัญญา นะไม่งั้นฟ้องร้องไม่ได้นี่เสียใจด้วยครับถ้าคุณคิดอย่างนั้น ถ้าลูกหนี้คิดอย่างนั้นเสียใจด้วยครับแต่ดีใจด้วยกับเจ้าหนี้รู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะเจ้าหนี้มีการเพราะว่าลูกหนี้ก่อนที่จะกู้ยืมเจ้าหนี้มีการไลน์เข้าไปขอยืมก่อน ไลน์เข้าไปเนี่ยแอคเคาท์ไลน์ก็ชัดเจนว่าเป็นตัวลูกหนี้เป็นตัวเพื่อนคนนั้นแหละถูกไหมครับก็ดึงโปรไฟล์เขาขึ้นมาสิแคปหน้าจอเขาเอาไว้สิเห็นไหมครับ แคปหลักฐานการโอนเงินไปเข้าบัญชีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดคนนั้นเอาไว้สินะครับสองคนนี้นะคงจะตายแล้วไม่เผาผีแน่ถูกไหมถ้าเป็นอย่างนั้น คราวนี้เมื่อมีหลักฐานการการขอยืมผ่านไลน์มีการโอนเงินผ่านแอปมีการ เคแบง เข้าไปหรืออะไรก็แล้วแต่ ไมโม่ก็แล้วแต่หรืออะไรแล้วแต่เข้าไปเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับเงินที่เขาขอยืมนี่คือหลักฐานดีๆนี่เองครับ เอามาฟ้อง ฟ้องได้ครับดีใจกับเจ้าหนี้ด้วยคุณก็ใช้หลักฐาน ที่เขา ส่งไลน์ให้คุณนี่แหละแล้วก็หลักฐานการโอนเงินให้คุณนี่แหละ ไปเป็นสารเริ่มต้นนะสารเริ่มต้นเอกสารเริ่มต้นในการฟ้องนะครับเรียกว่าใช้พรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ฟ้องนี่ทำได้ ทำได้นะครับฟ้องได้ครับฟ้องได้ มีวิธีการรายละเอียดต่อไปอีกเยอะแต่ผมให้คุณรู้แค่ว่าคุณใช้เอกสารเหล่านี้ฟ้องได้ ตามกฎหมายพรบพรบ ว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะแต่ผมขอเตือนผู้กู้ผู้ให้กู้กันนะ นะในคราวเดียวกันนี้นะผมขอเตือนผู้ให้กู้กันนะ ใครก็ตามแต่ที่ เป็นเจ้าหนี้นะไม่ว่าเป็นเจ้าหนี้เรื่องอะไรก็แล้วแต่ อย่าทะลึ่งนะส่งไลน์ไปประชดประชันนะหรือไม่ก็โพสต์เฟซหรือว่าส่งไลน์เข้าไปบอกว่า เอ้ยหนี้ที่เป็นหนี้ฉันเนี่ยนะคือไปไปเหมือนกับว่าไปประชดประชันอ่ะหนี้ที่เป็นหนี้ฉันเนี่ยนะ ฉันมีปัญญาหาเว้ยนะสองแสนนี่มีปัญญาหาเว้ย ฉันฉันถวายทานให้เธอเลยนะฉันยกหนี้ให้เธอเลยชาตินี้จะได้เจอกันอย่าทะลึ่งไปทำอย่างนั้นนะครับ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะแคปหน้าจอเอาไว้ถ้าคุณฟ้องเขาเขาก็เอาหลักฐานตัวนั้นแหละครับ มาต่อสู้ว่านี่ไงยกหนี้ให้ฉันละนี่นะแน่นอน กลายเป็นว่าสองแสนนี้ชาตินี้อย่าได้เจอกันอีกเลยครับ ยกฟ้องด้วยนะครับอย่าหาเรื่องทำอย่างนั้นนะครับบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลาย นี่คือเทคนิคหนึ่งวิธีการหนึ่งที่นำมาบอกมากล่าวกันนะครับไม่ได้เสียเปรียบและไม่ได้ได้เปรียบนะครับรู้กันทั้งคู่เอาไปเล่าต่อกันนะครับ มีประโยชน์แชร์เลยครับอย่าได้เก็บไว้คนเดียวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ